สำบายดีพี่น้องสำบายดีตอนเช้าๆสำบายดีเบิดสุขุทุกคนชั่วโมงสุบอนพี่น้องผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่เหนืออยู่ใต้ ก็สำบายดี เป็นจั่งใดพี่น้องมื้อนี้ อื้อ มีข่าวหลายพี่น้องเอ้ยโอ้ย เข้าไปใน Facebook มีแต่โควิดโอ้ย คือเป็นตาย้านแท้ล่ะ โควิดคือเป็นตาย้านแท้พี่น้อง มันโหดร้ายแรงอีหลีบ่ แนวใด คอมเมนต์บอกแหน่แบบว่าหรือว่าเราคิดไปเองที่ว่ามันร้ายแรงปานนั้นบ่ คือเข้าไปใน Facebook คือมีแต่โอ้ย มีแต่โควิด เรื่องอื่นบ่เกี่ยวเลยเรื่องอิหยังบ่เกี่ยวมีแต่โควิดอย่างเดียวเลย ประเทศเราก็เริ่มมัน อันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ก็คืองานบุญเขาเจ้าก็สั่งให้หยุดเบิด งานบุญเขาเจ้าก็สั่งให้หยุด เพราะว่าอยู่ภายอยู่เฉพาะอยู่ในเดือนนี้กับเดือนเดือนเดือนสิมานี่ งานบุญเขาเจ้าสั่งให้หยุด หยุดเรียบร้อย ก็คือป้องกันเนาะพี่น้องเอ้ยกัน กันไว้ดีกว่าแก้ กันดีกว่าแก้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมันแย่แก้บ่ทันเพิ่นว่า เพราะว่าด่านก็เพิ่นก็สิได้ปิดแหละพี่น้องเอ้ย ด่านนั้น ได้ยินแว่วมาว่าสิได้ปิดด่านแล้วก็ ผู้ใดข้ามมาก็สิได้ เก็บตัวเก็บตัวอยู่ในในเรือนสิบสี่วันเพิ่นว่า เพื่อเบิ่งอาการว่าติดบ่ติด แล้วก็เบิ่งบ่ออกอีกเป็นจั่งใดว่าติดหรือบ่ติดเป็นไข้หวัดกับ โอ๊ย มันยากขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> มันยากที่สิรู้เพราะว่าบ้านเรามันก็บ่มีแบบ เครื่องตรวจที่ทันสมัย แล้วก็บ่รู้ บ่มีบ่อนตรวจเลยพี่น้อง บ่มีบ่อนตรวจเลย โควิดสิบเก้าโอ้โห พอแต่เกิดพี่น้องเอ้ย พอแต่เกิดได้ใหญ่มา เราก็สิเคยได้ยินนี่แหละ โหดร้ายโหดร้ายโอ้ โหดร้ายแรง โลกมันสิอยู่บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยคันแนวนี้นะ โลกมันสิอยู่บ่ได้แล้ว มีฮอตไวรัสไวรัสพี่น้องเอ้ยปานอยู่ในหนังเอาโลด เคยเบิ่งแต่ในละครเอาบักดุกมึงมาเฮ็ดหยังนั่นหนิ อย่าดื้อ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  อย่าดื้อ เคยเห็นแต่ในหนังพี่น้องเอ้ยเคยเห็นแต่ในหนังในละคร ไวหลอกไวรัสโอ้ย บ่แล้วมา มาได้ยินตัวจริงแท้เสียงดังแบบ ออกออกข่าวหน้าหนึ่งเบิดทุกๆช่องเลย เบิดทุกๆช่อง แต่ว่าคือ ตามที่ได้อ่านมาคือสิรุนแรงแท้พี่น้อง ก็คือสิป้อแต่ย้าน คือสิรุนแรงขนาด ออกข่าวหน้าหนึ่งมาปะโธ่ แต่ย้านขนาด ขอโทษกับการที่บ่ได้ลงคลิปปกติพี่น้องเพราะว่าซอยเวียกซอยงานงานดองเพิ่น ก็เลยบ่ได้ลงปกติ ก็เลยบัดนี้สิได้ลงปกติแล้วพี่น้องเพราะว่างานดองผ่านไปแล้ว เบิดแล้ว งานดองผ่านไป นี่ก็บรรยากาศครึ้มพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่า เป็นญ้อนหยังคือครึ้มแนวนี้ ครึ้ม แบบ มัวๆไปเลย มันอันนี้บ่พี่น้อง พี เอ็ม สองจุดห้านะ เฮาก็บ่รู้จัก <laughs> แต่ว่าบ้านเฮารู้จักแต่ขี้ฝุ่นไงกุ้มพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่น พี เอ็ม มาแหละบ้านเฮานะ จักสิว่าจั่งใด เพิ่นว่างานอั่น สงกรานต์ก็เลื่อนไป งานสงกรานต์ก็เลื่อน งานหยังก็เลื่อนเพราะว่า ย้านว่าซั่น เอ้า ก็ได้ก็ได้ พอสิบ่เปลืองเงินพอได้เก็บเงินไว้อั่นเติมบัตร เลื่อนก็เลื่อน <laughs> เลื่อนไปเฮาก็ ดีใจนำ <laughs> บ่เลื่อนเฮาก็ดีใจนำแต่ว่า บ่เลื่อนมันก็อันตรายพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่า จำนวนอยู่ในอันนั้นน่ะบ่ฮู้ว่าไผติดโคโควิดแต่ไผติดก็บ่รู้จัก ที่มาอยู่ร่วมกันเพราะว่ามันบ่มีอาการหยังเลย ดุกหาวหยัง มานี่มึงนะ ดุก มานี่ ดุก ตอนแม่เพิ่นตำบักหุ่งสู่กินนี่ ตำบักหุ่งสู่กินกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย รถที่ห้างกะเพ <laughs> รถก็หัวโอ้โหไปใส่บ่ได้ ห้างสร้างก็ไกลบัด
แล้ว
แล้วโลดนั่น
จะไปขี่
บักดุกมันก็นอนหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย ตามสไตล์ของเธอแหละ ปาแต่เลี้ยงมาน่ะตัวนี้แหละบ่ดื้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ดื้อเลยตัวนี้ บักดุกที่บ่ดื้อยอมรับว่าบ่ดื้อเลย
นอนก็นอน
บ่ดื้อกับพวก เป็ดไก่ก็บ่ดื้อพี่น้อง หยังก็บ่เห็นนะหนูก็บ่ไล่เอ้อ มันบ่มานเบิดทุกอย่างหั้นแหละ
กินแต่เก่า
กินแต่ข้าวกับเห่าอยู่เรือนเออ <laughs> ส่ำนี้ก็พอแหละ เอาลงไป
แต่
ตำบักหุ่งกินเช้าพี่น้องเอ้ยง่ายๆอืม มาเด้อพี่น้อง ข้าวเช้านำกัน ตำบ่เผ็ดบ่ได้เพราะว่า
บ่เผ็ดสามารถ
แต่ว่าเบิ่งคือสิสมควรอยู่พริกบ่แดง มาพี่น้องมากินข้าวมา
มาพี่น้องที่เขาตามมาคุม
อ้าตำบักหุ่งเออ
พัก
พี่เจ้าบาท โอ้ ตาสิรวยเหรอ
ที่จับ ตับงัวบ่ ถ้าไก่พันธุ์ขยายอย่างบ่แซ่บ พันธุ์เขา ที่เขาไปเขาเฮียน
ไปเนาะ
ไม่เขาเฮียนบ่กระลังเขาที่แซ่บของมึงว่ะ
เออ ของให้ข้างนอกเขาผักครับ
เขาแล้ว
ผมเหรอ
น้องเขาไปปิด
งานนี้กับผักเบิ้งนะ
เขาอยาก
สงกรานต์กับผมหมดเอาพี่
บ่มี ไหนพระบาทมัน
เราจะเกิดได้ไงมา เราจะเคยเห็นนี่แหละ
อ่ะ ทำเป็น
ขับแล้วพี่น้องเลย
แล้วมาถูก
แล้วยามเช้าก็แซ่บยามแลงก็แซ่บ
เจ็บทุกอย่าง
แซ่บทุกยาม แต่ว่าช่วง มันจะคอยยื่นเขามันทำให้เกลือ
นี่จะไป
ก็แต่งานดอง
นี่จะดองกับดองก็ เป็นใบเงิน ไปเที่ยวจะดอง
โจนผมมีเงินไปหน่อย
<laughs> จะไปดองเลยเงินจะซื้อ
ลองโพลองโพอ่ะ
ดองกระดองกระดองกระดอง
มันนี่ก็มีเวียกไปเนาะ ไปซาสาง
ซื้อที่กับไว้ที่สิที่นั่น ที่มันบอกกอทลา
มันเปิดแค่นำสื่อนะ ลองรู้จักผมพักแปดนะ เดี๋ยวไม่ต้องฟังไทยผู้เออพักนะ
ที่ห้องต่างกันหมดละ
ต่างอยู่แล้ว พักแปด
โอ้ <coughs> หากินข้าวก่อน ฟังได้ก็ไป
เขาแบ่งพี่ลงหวยหาเกียรติ
หาเขียด
ย่อยมือหนาที่ไปอำเภอจะวางมือ
ข้าวเยอะเลย
เขาเนี่ย
หาเปิดเขียดหน่อยมาแกง
คุณเลยพี่น้องไปทาเบิงแกตอนแก้มเหรอ ก็ได้แล้ว
ที่ว่าแหละคนตัวห้ำมันจะบ่ใหญ่บ่
สำหรับน้องเอ้ย พอกันใหม่
คลิปหน้า
คลิปหน้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้อง